รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ สำหรับตลอดทั้งเดือนนี้เป็นตอนที่พิเศษมากๆเลยล่ะครับเพราะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปติดตามชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหลังหนึ่งปีผ่านไปของบุคคลเปลี่ยนโลกทั้งห้าท่านที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำอำเภอเฉลิมพระเกียรติกลางน้ำอำเภอสองแควและปลายน้ำที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านจังหวัดซึ่งกำลังอยู่ในกระแสความสนใจและถูกกล่าวถึงมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของปีนี้โดยเฉพาะเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าปัญหาเขาหัวโล้นธรรมชาติที่สูญเสียระบบนิเวศจนส่งผลกระทบต่อต้นน้ำอย่างแม่น้ำน่านซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่มีปริมาณน้ำคิดเป็นร้อยละสี่สิบห้าของปริมาณน้ำทั้งหมดที่ไหลรวมลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเลือดใหญ่ของคนไทยนั่นเองครับ และคนเปลี่ยนโลกคนแรกของเราคือหญิงแกร่งที่เคยจากบ้านเกิดเพื่อไปแสวงโชคทำงานหาเงินในเมืองใหญ่แต่กลับต้องเผชิญกับปัญหาสารพัดจนสุดท้ายเธอตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโลกของตนเองโดยหันหลังให้เมืองกรุงมุ่งหน้ากลับบ้านเกิดเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหลังจุดเปลี่ยนในครั้งนั้นเราไปย้อนวันๆด้วยกันเลยครับ
ชื่อนลิศลา นามสกุลพงษ์ประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อแต๋วจ้ะ ตอนที่ทำงานบริษัทอยู่ตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้วก็ออกไปทำงาน ขึ้นรถตุ๊กๆไปหกโมง หกโมงแล้วก็มารูดบัตรทำงานเจ็ดโมงเช้า วันไหน ที่โอทีแล้วค้างหลังจากสามทุ่ม แล้วก็ตื่นอีกตั้งแต่ตีสี่ก็ต้องมาทำโอทีอีกตอนประมาณหกโมงกลับบ้านก็มานั่งกินข้าวต้มปากซอยก็นู่นเนี่ยจะได้รับก็ประมาณตีสาม แล้วตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพเราคิดดู ลูกไปโรงเรียนอีก แล้วต้องกินต้องซื้อข้าวกินอีกถังละห้าร้อยแล้วน้องไปโรงเรียนอีก มันจะเอาอะไรมาเหลือ เราได้ตังค์จริงนะแต่ไม่มีเหลือเก็บ คุณชาย ถามว่าอยากกลับมาอยู่บ้านไหม อยากกลับมา ก็คือคุณชายบอกว่าเออ อัวให้เองมานี่อัวไม่ได้ให้เองมาทำงานสบายนะให้อัวให้เองอ่ะไปขุดนา <laughs> ก็คิดในใจเออขุดนาช่างเนื้อนั่นแหละก็คือเป็นคนเราเป็นคนทำไร่ทำนาอยู่แล้วทำได้ กลับไปทำงานอีกปีแล้วก็กลับมาร่วมกับโครงการปิดทองหลังพระ วันที่หนึ่งมีนา ปีห้าสี่ มาทำงานอันดับแรกเลย ก็คือ มาสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน พอได้ไปหาชาวบ้านก็คือจะเราจะมีการเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลเศรษฐกิจสังคม ขึ้นไปเนี่ยชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาปิดประตูทิ้งเราเลยทั้งที่เขาอยู่ในบ้านนะ แต่เขาปิดประตูใส่เราอะเขาไม่ให้เราขึ้นไปหาเขา เพราะชาวบ้านเน่ะเขาเคยมีแผล มีแผลที่หน่วยงานอื่นก็เคยมาสร้างอะไรไว้กับชาวบ้าน พอชาวบ้านลุกขึ้นมาทำ ลุกขึ้นมาทำแล้วทีนี้เขาก็ทิ้ง ทิ้งแล้วมา ชาวบ้านเขาก็เลยเข็ด เขาก็เลยว่าเออโครงการนี้มาไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ กลัวจะมาหลอกเขา จากนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เรามาคุยกันในทีมงาน วางแผนกันใหม่ก็กลับไปใหม่ กลับไปแต่เราไม่ได้กลับมารูปแบบเดิม ไม่ได้ขึ้นไปบ้านชาวบ้านเลย คือเราจะไปที่ที่ชาวบ้านที่มีการที่มีเขาจะร่วมตัวกันเยอะๆอ่ะ คือเขาไปทำงานเขาก็มีการเอามือกันเอาแรงกันอย่างเงี้ย แล้วก็ไป คุยให้เขาเข้าใจแล้วก็พยายามเอาสิ่งเปรียบเทียบมาให้เขาดู แล้วเราก็ช่วงนั้นพี่ก็ทำทำของพี่อยู่นะ ทำเป็นตัวอย่าง เอาน้ำจากฝายมากักไว้ที่บ่อพวง แล้วดูดจาก บ่อพวงที่มีการลักน้ำนะไปใส่นา ขั้นบันได คือทางโครงการเขาส่งเสริมอะไรพี่เอาหมด พี่ทำทุกอย่าง เสร็จจากนั้นเออกลับมาอีกใหม่ ก็มีการทำฝาย มีการสร้างฝายกับชาวบ้าน สร้างฝาย แต่พอได้น้ำมาจากโครงการเราเนี่ย ชาวบ้านบางรายเนี่ยโอ้เขาดีใจนะ เขาดีใจมาก เวลาเราไปไหนมาไหนพืชผักในสวนที่ในไร่ที่เขาปลูกที่เขาได้น้ำจากเราเขายังมาแบ่งให้เรากินอีก ไม่ต้องไปซื้อเขาแบ่งให้เหลือจากการที่เขากินนะเขาก็มาแบ่งให้เรากินอีก มีความสุขนะ สุขใจ สุขใจกับการที่เราให้เขาอะและสิ่งที่เราได้มามันมันเป็นความสุขใจไง ณ ปัจจุบันเนี่ย เขากลับขึ้นมาเยอะนะหลังจากโครงการปิดทองมาเนี่ยคือมีการปลูกป่าเศรษฐกิจขึ้น มีค่าดูแลให้ไงมีค่าดูแลให้ ปีละพันห้าต่อไร่ อย่างกับคุณมีที่อยู่สามสิบไร่อ่ะพันห้า ก็เป็นตังเท่าไหร่แล้วอ่ะ เขาเอาเงินส่วนนั้นละมากินมาใช้ช่วงที่ต้นไม้ของคุณกว่าจะโตอ่ะเขามีให้ตั้งห้าปีถึงหกปีห้าปีหกปีอ่ะต้นไม้เศรษฐกิจเราก็โตแล้วใช่ไหมมันก็ให้พืชผลไอ้รายได้กับเราได้แล้ว ก็มีตรงนั้นเขาก็โอ้ยเขาก็กลับกันมาใหญ่เลยกลับมาร่วมทำกับโครงการปิดทองแล้วเนี่ยก็จะมีการ ไอ้ทำงานแปลงเพาะใช่ไหมแปลงเพาะที่เขาเขามีการจ้างแรงงานจ้างแรงงานเขาก็เอาคนในพื้นที่เขาก็มีงานทำเขาก็อยากกลับมาอยู่บ้าน อย่างพี่ก็อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวอย่างเขาเขาก็อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวเขาเหมือนกันเขาก็เลยเปลี่ยนจากการที่ ไปเป็นไป ไปเป็นแรงงานแล้วก็กลับมาเป็นเจ้านายของตัวเอง
นั่นก็คือเรื่องราวในชีวิตของพี่แต๋วเมื่อวันวานที่รายการคนเปลี่ยนโลกได้มาสัมภาษณ์ไปแล้วมาถึงวันนี้ชีวิตของพี่แต๋วยังอยู่ดีมีความสุขหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้เจอกันนานหนึ่งปีมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างครับพี่แต๋ว
มีเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ <laughs> อีกอย่างหนึ่งคือปลดหนี้ได้มากขึ้น <laughs> จากการที่เป็นหนี้อยู่ล้านกว่าตอนนี้เหลือหนี้อยู่แค่แสนกว่าบาท
โอ้เป็นข่าวดีเลยนะเนี่ยและปีนี้การเพาะปลูกเป็นยังไงบ้างครับ
การเพาะปลูกปีนี้ดีค่ะดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วมันแล้งนะปีที่แล้วมันแล้ง ไอ้ฝนฝนมันตกห่างช่วงมากเลยอะแต่แต่ปีนี้รู้สึกว่าฝนมันจะมามาเร็วนิดนึงแล้วก็เลยทำให้เพาะปลูกได้เนี่ยเดือนหน้า เดือนประมาณหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็จะเพาะกล้าและเพาะกล้าข้าวจะปลูกข้าวอีกที่เพิ่มจากปีที่แล้วที่ปลูกก็จะมีเงาะกับลำไยแล้วก็มะนาวค่ะสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเพิ่มก็มีเป็ดค่ะมีเป็ดเลี้ยงเพิ่มเป็นเป็ดเทศค่ะเลี้ยงเอาตัวมันค่ะ คือมันเป็นเป็ดที่ทางโครงการก็ให้มา เขาให้มาเพื่อให้เราขยาย ขยายต่อขยายสู่ชาวบ้านก็พยายามเลี้ยงไว้ปีนี้ก็เกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นเยอะก็เลยว่าเออกำลังไข่อีกสามแม่ ก็เลยว่าเออจะจะขยายต่อให้กับชาวบ้านต่อไป นี่อันนี้คือคือเราจุดประสงค์จริงๆคือเป็นอย่างนี้
เป็นการต่อยอดที่เยี่ยมมากเลยครับพี่แต๋วเลี้ยงเป็ดเทศเพื่อขยายต่อให้กับชาวบ้านเป็นการสร้างรายได้เสริมที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งเลยนะเนี่ยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาพี่แต๋วได้เจอกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าอีกสักครู่ครับ
เอแรกๆอ่ะเรา เราบอกชาวบ้าน เราส่งเสริมชาวบ้านนี่คือชาวบ้านไม่เอาเลยเขาเข้าใจว่าที่ทำมามันเป็นของโครงการ แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างเป็นของชาวบ้านหมดเลยจนไอ้หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้าน ปลูกกล้วยไปปีที่แล้วรายได้จากการขายกล้วยสองแสนกว่าบาท
มาติดตามรายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงที่สองกันต่อนะครับเรายังอยู่กันที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติกับพี่แต๋วนริศราพงษ์ประเสริฐเกษตรกรและอสพมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริจังหวัดน่านกับเรื่องราวเปลี่ยนโลกจากวันวานถึงวันนี้ของเธอ หนึ่งปีที่ไม่เจอกัน พี่แต๋วเจอปัญหาใหม่ๆในการทำเกษตรบ้างไหมครับเนี่ย
ปัญหาปีนี้ไม่มีนะคะ น้ำแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ก็ได้ระบบน้ำจากโครงการปิดทองหลังพระ แล้วก็มีการสร้างฝายแล้วก็ทำบ่อพวง แล้วก็เราก็มีการกักเก็บน้ำไว้เพื่อทำการเกษตร แล้วก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ
โอ้เรียกว่าผ่านฉลุยลุยได้สบาย เพราะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นั่นเอง แล้วงานอสพโครงการปิดทองล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ประสบการณ์จากการทำงานที่ผ่านมาในหนึ่งปี ก็โอเคนะคะ โอเคนะ ดีใจนะที่ชาวบ้านเขาเริ่มเข้าใจจากการ เอ่อ แรกๆอะเรา เราบอกชาวบ้าน เราส่งเสริมชาวบ้านนี่คือชาวบ้านไม่เอาเลย แต่ณผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านเขามีความสนใจมากกับโครงการเรา เพราะว่าเขาได้ไงคะ คือทุกอย่างที่โครงการเขาสร้างไว้ให้เนี่ย มันเป็นของชาวบ้านหมดเลย ไอ้หลังจากที่เมื่อก่อนชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าใจว่า เขาเข้าใจว่าที่ทำมามันเป็นของโครงการ แต่มันไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นของชาวบ้านหมดเลย จนไอ้หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านปลูกกล้วยไปปีที่แล้ว ปี ปีห้าหก ห้าห้าห้าหก เริ่มปลูกกล้วย แต่พอมาผ่านมาในหนึ่งปีเนี่ย ชาวบ้านมีรายได้จากการขายกล้วยเยอะมาก ปีที่ผ่านมาเนี่ย รายได้จากการขายกล้วย สองแสนกว่าบาท คนที่ปลูกกาแฟปีห้าหก เขาก็เริ่มได้ขายแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่ได้น้ำจากโครงการเรา เขาก็ได้ได้ทำนาได้มีข้าวกิน แล้วก็ไร่ที่เขาเคยทำเลื่อนลอย ที่ปลูกข้าวเลื่อนลอย คนที่มีพื้นที่นาที่ทำนา เขาก็หันมาปลูกนา แล้วก็เอาพื้นที่ไร่นั้นนะมาปลูกป่าเศรษฐกิจ ปลูกป่าเศรษฐกิจก็มีกาแฟ มะม่วงหิมพานต์ กล้วย ประเภทนี้คือรายได้ แล้วก็ชาวบ้านเขายังรู้จักคิดนะตอนนี้ เขา เขา เขารู้จักอยากแล้วอะ เขารู้อยากแล้วอะ เมื่อก่อนนี้เขายังไม่รู้อยากอะ เดี๋ยวนี้เขารู้อยากแล้ว เมื่อก่อนเนี่ย โอ้โห เราต้องประเคนให้ทุกอย่าง แต่ณผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย เขามา มาหาเราเลย ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นบ้านแล้ว เขามาหา เขามาขอเลยว่า มีอันนู้นปลูกไหม แต่มีอันนี้ปลูกไหม มีก้าอันนี้ให้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องสอนชาวบ้านด้วยนะว่า สิ่งที่เขาได้ออกไปอะ ไม่ใช่ว่าเราจะให้เขาตลอด เมื่อเขาได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้อง เขาก็ต้องรู้จักขยาย ขยายในตัวของเขาเอง กับเขาปลูกกล้วยปีห้าหก เขาไม่จำเป็นต้องเอาก้าจากโครงการเราไปปลูกแล้ว เขาก็ขุดหน่อจากสวนเขาเนี่ยนะไปปลูกเองในพื้นที่ของเขาเอง เนี่ยค่ะ
อื้อหือแสดงว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเลยใช่ไหมครับ
ความเปลี่ยนแปลงของชาวบ้านที่สัมผัสได้จริงๆ คืออย่างกับคนที่เขาทำนาปีที่แล้วเนี่ย ก่อนที่เขายัง ยังไม่ได้น้ำอุดมสมบูรณ์จากโครงการเรานะ เขาทำนาเขาได้ข้าวแค่ ยี่สิบกว่าถังมั้ง แต่ณปีนี้เขาบอกว่าเขาได้ข้าวอยู่ แปดสิบห้า ถังอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือทุกปีเราจะมีการเก็บข้อมูลพื้นฐานเศรษฐกิจของชาวบ้าน แล้วเราก็จะสอนให้ชาวบ้านทำบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่าย เสร็จแล้วเนี่ยพอสิ้นปีมาเราก็จะได้มาเก็บเราจะถามดูว่าปีนี้ทำได้อะไรไปบ้างทำอะไรมั่ง แล้วก็มันก็จะมีในบัญชีครัวเรือนเขา เขาก็จะเริ่มมีเงินออม เนี่ยค่ะ คือเห็นได้ชัดเลยการเปลี่ยนแปลงจากเขาที่เขาไม่มีเลย เพราะเขามาทำเป็นบัญชีครัวเรือน บางคนเขาทำไม่เป็นหรอกนะคะ คือเขาทำไม่เป็นคือเขา พยายาม ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เขาก็เอามาจดไว้ข้างฝามั่งก็มีข้างฝาบ้านน่ะ เขาก็จะทำของเขาไว้ พอเวลามาทำเขาตอบเป๊ะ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  แล้วก็เราจะรู้เลยว่าแต่ละปีเขามีรายได้เพิ่มรายจ่ายลดลง
ฟังแล้วก็ชื่นใจไปด้วยเลยเนี่ย แล้วส่วนตัวของพี่แต๋วล่ะครับ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆบ้าง
คือหลังจากหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้การแปรรูปหม่อน และก็การแปรรูปแยมหม่อนที่ศูนย์หม่อนไหมสระบุรีไปอบรมมาเจ็ดวันค่ะ ได้มีโอกาสได้ไป แล้วก็ได้กลับมา ได้กลับมาก็ได้มีโอกาสมาสอนกับกลุ่มแม่บ้าน ไม่ถ่ายทอดองค์ความรู้จากที่เราได้เรียนมาให้กับกลุ่มแม่บ้าน ทีนี้เขาก็บางคนเขาก็ทำกันนะคะ ทำกันคือเขาลองทำกันในครัวเรือน แต่ในต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นกลุ่ม ตอนนี้เรามีทุนทุนของกลุ่มแม่บ้านอยู่ที่เราจะพร้อมที่จะทำอยู่ แต่ในขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของแม่บ้านค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในการทำกล้วยตาก พอดีว่ามีบริษัทจากของบริษัทจิราพรมาสอนที่สำนักงานบ้านเปียงก่อนะคะ ที่โซนสี่บ้านเอห้าบ้านกลาง ก็อบรมอยู่หนึ่งวันค่ะ ลองทำแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆให้มันได้คุณภาพเขาให้ได้อะค่ะ
อู้เพราะอะไรถึงเลือกแปรรูปหม่อนครับพี่แต๋ว
จริงๆแล้วหมอนผลสดแล้วทีเนี้ยชาวบ้านเขาปลูกเยอะ พอปลูกเยอะเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้ตลาดมันล้น เออเราก็ก็ได้มีโอกาสไปเรียนจากอาจารย์จาก ไอจากศูนย์หม่อนไหมที่สระบุรี ไปเรียนทำแยมแล้วก็น้ำพร้อมดื่ม ก็ได้เอามาทำที่บ้าน ลองมาทำที่บ้านเป็นของครัวเรือนอยู่ แล้วก็ ก็ทีแรกก็ลองให้ให้เขาเอาไปชิมฟรีนะคะ แล้วให้เขาชิมฟรีพอดีว่าทางลูกค้าเขาติดใจ เขาติดใจเขาก็เลยสั่ง สั่งแล้วก็เออ ก็เลยมามาปรับมาทำเป็นแปรรูปจากหม่อน หม่อนที่เราล้นตลาด แล้วก็มาขายหม่อนผลสดมั่งหม่อนแช่แข็งมั่ง แล้วก็ที่เหลือแล้วก็จะเซฟไว้หรือว่าจะสต็อกไว้เป็นการแปรรูปเอาขายค่ะ
แม่ เกษตรกรสมัยนี้เขาริเริ่มสร้างสรรค์ทำงานโน่นนี่กันได้ไม่หยุดดูสิครับขนาดผลผลิตที่ได้ก็ยังนำมาแปรรูปเป็นของกินอื่นๆขายเพิ่มรายได้แบบต่อเนื่องให้กับตัวเองได้อีกอืมช่วงหน้ากลับมาฟังบทสรุปชีวิตที่เปลี่ยนไปจากวันๆถึงวันนี้ของพี่แต๋วกันต่อตอนนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ
ถ้าเราได้มีโอกาสทำงานให้กับส่วนรวม ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำกับส่วนรวม หรือว่าเราจะทำอยู่ของตัวเอง เราจะทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็ช่าง เน้นคือเราต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับตัวเอง และซื่อสัตย์กับคนที่อยู่ข้างๆเราทุกคน แล้วก็คุณธรรมเนี่ยเป็นใหญ่ แล้วคือตรงไปตรงมา อย่าเอารัดเอาเปรียบใคร อันเนี้ยคือ คือมันฝังอยู่ในใจมาตลอดแล้วค่ะ
กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับคุณผู้ชม จากทั้งสองช่วงที่ผ่านมาเราคงได้เห็นแล้วว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานนั้นไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดให้กับความยั่งยืนของชีวิตได้จริงๆหากยังไม่แน่ใจเรามาฟังพี่แต๋วยืนยันกับเราอีกครั้งนะครับว่าเส้นทางนี้คือหนทางที่สร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตพี่แต๋วจริงหรือเปล่า
สร้างได้เยอะมากนะคะ คือเราอะเราจะเน้นกันอยู่แบบ แบบพอเพียง ถ้าเราเน้นกันอยู่แบบพอเพียงเนี่ยเราจะอยู่แบบยั่งยืนได้ คือเราปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่เราปลูกเอง แล้วก็ขายทุกอย่างที่เราปลูกได้ ปลูกกินเหลือขาย เราก็จะอยู่แบบยั่งยืนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีมาก แต่เราก็พอมีเก็บ ความพอดีของคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ บางคน เขารวย เขาก็บอกว่าดีสำหรับเขา แต่สำหรับบางคน เขาพอมีพอกิน แล้วก็พอเก็บมั่ง แค่นี้เขาก็ดีมากแล้วค่ะ
อ่าครอบครัวพี่แต๋วตอนนี้อยู่กันกี่คนครับ
อยู่กันห้าคนค่ะ ครอบครัวอยู่ห้าคนก็มีแม่ มีน้องสาว มีลูกอีกสองคนยังเรียนอยู่ แล้วก็อยู่กับแฟน แฟนก็เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ แล้วก็หลังจากการที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือหลังจากการที่หนู ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาเวลาที่เหลือช่วงเย็นน่ะ ช่วงเลิกงานหรือว่าวันหยุดมาทำการเกษตรของตัวเองค่ะ
อ่าไม่มีอะไรจะสุขไปกว่าการได้อยู่พร้อมหน้ากันทั้งครอบครัวอีกแล้วจริงไหมครับ
มีความสุขมากค่ะ มีความสุขที่พร้อมหน้าพร้อมตาก็คือ เรามีอะไรเราได้กินด้วยกัน มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็การทำมันแต่ละวันแล้วก็จะมีกิจกรรมทำร่วมกันทุกวัน คือทำหลังจากทุกคน ทำงานของตัวเองเสร็จแล้ว คือทุกคนมีหน้าที่ทำของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย พอถึงเวลาเย็นหรือถึงเวลาช่วงเช้าหรือช่วงไหนที่เราว่าง เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันก็คือทำการเกษตร ก็จะมีการใส่ปุ๋ยมั่งตัดหญ้าสวนมั่งอะไรมั่ง ปลูกกล้วยมั่ง ปลูกผลไม้ เพื่อเอาไว้กินเหลือก็เอาไว้ขาย แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา อย่างเงี้ยมันเป็นความสุข
แนวคิดในการทำงานของพี่แต๋วคืออะไรครับ
หนูเน้นคือทุกอย่างต้อง สุจริตเนี่ยคือมาทีแรกเลยแล้วก็มาต้องเป็นธรรมกับทุกคนแล้วไม่เอารัดเอาเปรียบใคร อันนี้คือขึ้นใจมาตั้งแต่เด็กๆพ่อแม่สอนมาอย่างนี้ค่ะ พ่อสอนมาอย่างนี้ตลอดว่าเรา ถ้าเราได้มีโอกาสทำงานให้กับส่วนรวม ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำกับส่วนรวม หรือว่าเราจะทำอยู่ของตัวเอง เราจะทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็ช่าง เน้นคือเราต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับตัวเอง และซื่อสัตย์กับคนที่อยู่ข้างๆเราทุกคน แล้วก็คุณธรรมเนี่ยเป็นใหญ่ แล้วคือตรงไปตรงมา อย่าเอารัดเอาเปรียบใคร อันเนี้ยคือ คือมันฝังอยู่ในใจมาตลอดละค่ะ พ่อแม่เขาสอนมาอย่างนี้ตลอด
มีคนต้นแบบในชีวิตไหมครับ
มีค่ะ คือพ่อหลวงของเราไงคะ ท่านเป็น ท่านเป็นต้นแบบของเราแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วอะ คือ คือพ่อหลวงของเราเนี่ยเขาท่านทำทุกอย่างสำหรับ สำหรับทุกคนเลยอะในประเทศไทยเนี่ย แล้วแต่คนไหนที่จะเลือกเดินแล้วก็ตามรอยท่าน คือเราอยู่แบบพอเพียงอะ คือเรามีกินมีใช้ มีเหลือเก็บนิดหน่อย แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ มัน มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกอะ ท่านนี่คือเป็นที่หนึ่งในใจตลอดเลยละค่ะ
อืม คิดว่าคนเราจะสามารถเปลี่ยนโลกได้ยังไง
การเปลี่ยนคนน่ะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนได้ทีเดียว เราต้องเริ่มจากตัวเรา แล้วก็ไปเปลี่ยนคนอื่นตาม แล้วก็คนอื่นที่เราเรียกจะเปลี่ยนเนี่ย คือคนที่จะเดินตามที่เราเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม ก็คือคนสู่คน เราก็จะเอาคนที่หัวแข็ง หัวไวใจสู้ แล้วเปลี่ยนจากตรงนี้เริ่ม แล้วก็เราก็จะไปเริ่มต่อจากสาม จากสี่ ขึ้นไป แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้ได้ ได้ ได้เป็นทอด เป็นทอด เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะกลายเป็นทางพื้นที่เราอ่ะ เขาก็จะรู้จักการเปลี่ยนของตัวเอง ทุกคนมันอยู่ที่คนนะคะ ที่เปลี่ยนตัวเองได้ คือเราเริ่มจากการพัฒนาคนแล้วก็เปลี่ยนความคิดคน อย่างกับเช่นการที่เคยทำนาเลื่อนลอย แล้วทำยังไงให้มีรายได้เสริม และมีรายได้แล้วก็ได้ตังค์ แล้วก็มีเงินออมจากการที่เราทำ
อ่า คือทำให้ชาวบ้านเห็นว่าเปลี่ยนแล้วดียังไงก่อน แล้วเขาจึงจะเปลี่ยนตามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จากการที่เราเปลี่ยนตัวเรา ชาวบ้านเขาก็เปลี่ยนตามบางคนเขาก็มาถามว่าทำอย่างไร ที่เปลี่ยนได้ขนาดนี้ อย่างกับเขาปลูก เขาปลูกของไว้ เขาปลูกพืชไว้ใน ใน ในไร่ในสวนของเขา เขาไม่รู้จะเอาไปขายตรงไหน เขาก็จะมาถาม ว่าสามารถเอาไปขายเป็นรายได้ได้ไหม เขาบอกเออ เดี๋ยวจะหาตลาดให้ แล้วก็หาเป็นกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มาเป็นศูนย์รวมผลผลิตตรงนี้เลย เดี๋ยวหนูจะรับซื้อ เดี๋ยวจะไปขายให้
อ่าฮะสรุปเคล็ดลับการเปลี่ยนตัวเองและคนอื่นอีกทีสิครับ
เราสอนที่ตัวเราก่อน ทุกอย่างเราทำเอง ทุกอย่างเราทำ ทำแล้วมันได้ผล เราก็สอนต่อชาวบ้านต่อ สอนคนอื่นต่อ สอนจากเราเป็นหนึ่งไว้ก่อน เราอยากทำอะไร เราอยากปลูกอะไร เราอยากกินอะไร เราทำ แล้วเราขายอะไร เราปลูกอะไรได้ตังค์ แล้วก็ทำ แล้วข้าวเราก็มีกิน เงินแล้วก็มีใช้ แล้วทุกอย่างเราก็มีกินแล้วก็อยู่แบบพอเพียงได้ จากการที่เคยแบบบางบางคนนะคือจนที่สุดนั้นหนูตัวหนูเองหนูหนูก็คิดว่าหนูจนแล้วนะ แต่คนที่จนกว่าหนูยังมีอีกเยอะอะในจากพื้นที่เนี่ยค่ะหนูอยากจะเปลี่ยนเขาแบบแบบจากการที่เคยยากจนมากที่สุดอะเคยยากจนมากที่สุดอะให้กลับมาเป็นพอมีพอกินพออยู่แบบพอเพียงได้ แล้วก็ยั่งยืนได้ค่ะ
เห็นด้วยกับพี่แต๋วที่สุดเลยนะครับว่าหากจะเปลี่ยนแปลงคนรอบข้าง เราต้องเป็นคนแรกที่เริ่มนับหนึ่งก่อนทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วคนอื่นๆก็จะมาร่วมนับสอง สาม สี่ไปกับเราในที่สุด ที่สำคัญคือคนเริ่มต้นต้องมุ่งมั่นและเดินหน้าอย่าย่อท้อนะครับ เพราะผลที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงนั้นคุ้มค่าและยั่งยืนอย่างแน่นอน กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่สัปดาห์หน้า ในรายการคนเปลี่ยนโลกทุกวันจันทร์เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ความยั่งยืนมันเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเราตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากให้ให้มันเป็น แล้วก็ภูมิใจนะคะ ที่มันได้มาอยู่ในบ้านเกิดของเรา ถึงแม้มันจะมีเงินไม่มากไม่มาย แต่ความสุขมันก็หาได้ใน ในบ้านเรา ถึงเราจะลำบาก แต่ว่ายังไงชุมชนเราดูคนที่มันด้อยกว่าเรา คนที่เขาไม่มีจะกิน เขายังอยู่ได้ ทำไมเราถึงอยู่ไม่ได้ค่ะ พูดไปก็น้ำตาจะไหล ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า เออ เราก้าวออกบ้านยอดไม่ได้แล้วนะ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ